ดีค่ะ อิงอรุณแคคตัสนะคะ วันนี้พามาพบกับ อิชินอปซิสนะคะ วันนี้นะคะอิชินอปซิส สายดอกนะคะ สายดอกก็อิงอรุณของเราก็มีไม้เมล็ดนะคะ ให้ติดตามได้ทุกวันเลยนะคะนี่อันนี้นะคะ จะเป็นดอกสีชมพูเหลือบๆนะคะนี่มีขีดกลางนะเกสรฟูๆตอนนี้โดนฟูไม่ฟูฟังเสียงน้องผึ้งค่ะน้องผึ้ง ปั่นป่วนมากเลยค่ะ ตอนนี้พา ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะนะคะอันนี้ก็ หอมด้วยนะคะ หอมมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นดอกสี ชมพูเข้มนะคะ นี่นะคะ เกสรฟูมากแล้วก็ เกสรเยิ้มๆเลยค่ะ ดูค่ะ น้องผึ้งนะคะ ดูจ้า ดูค่ะดูค่ะนะคะ ตีจนเกสรกระจุยกระจายหมดแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ น้อง ดูสิคะ สนุกสนานร่าเริงค่ะ ดูนะคะ อันนี้สวยสวย แล้วแต่ความชอบนะคะ กลีบจะกลับๆนิดนึง อันนี้นะคะออกดอกมาเป็น คู่ๆอันนี้ออกมาเป็นคู่หอมมาก หอมมากจริงๆค่ะ หอมจริงๆค่ะ ดอกใหญ่ๆหอมๆกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะหอมไม่หอมสังเกตได้จากน้องผึ้งค่ะ นี่นะคะ กลิ่นหอมมาก นะคะ ถัดมา ชมพูขาวหวานหวานอันนี้หวานหวานหวานไส้เขียวๆอันนี้ก็ไม้เมล็ดอีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่ไม้เมล็ดเช่นเดียวกัน สวยมากสวยหวานมากเลย ดอกใหญ่ๆหวานหวานหวานเวอร์ กลิ่นหอมมีเกสรฟูมากเหมือนกันค่ะ ของผึ้งตีกระจุยกระจายไปแล้วตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดอกนี้ นี่นะอีกดอกหนึ่งก็ ชมพูหวานหวานกลีบแหลมๆเหมือนกันกลีบน้องจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็ไม้เมล็ดเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาเป็นไม้ชำหน่อนะคะ อันนี้เป็น อิชินอฟนะคะค่ะดอกไม่ใหญ่แต่กลีบสวยค่ะ เกสรก็สวยนะคะ ถัดมาก็เป็นโลบิเวียดอกชมพู อิชินอฟก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นโลบิเวียสีขาวค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีชมพู ไม้เมล็ด ส่วนใหญ่เมื่อก่อนนั้น เราเมื่อหลายปีก่อนเนาะ 2-3 ปีก่อนเราผสม ไม้ เมล็ดส่วนใหญ่ที่เราได้จะดอกสีชมพู เพราะว่าแม่พันธุ์ของเราก็จะเป็น ประมาณว่า248นะคะ แล้วก็ โรแมนต์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น แม่พันธุ์ก็จะเป็นสีชมพูซะส่วนใหญ่นะคะสีชมพูดอกใหญ่บ้างดอก ใหญ่มากๆแล้วก็ดอกหวานๆ เราซื้อมาส่วนใหญ่ก็จะได้เฉดสีชมพูสีส้มประมาณนี้นะคะ ก็เลยเมื่อเป็นแม่พันธุ์ก็จะได้สีชมพูออกมานะคะนี่ อันนี้ก็จะมีสีส้มหลากหลายสีเหลืองนะคะไม้เมล็ด นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะรูบิเวีย ลูกไม้ของเรานี่มันก็สวย อันนี้ดอก กลีบดอก หลายชั้นนะคะนี่ ดูความสวยของน้องนะคะ นี่เลยค่ะ ดูน้องผึ้งนะคะสนุกสนานเพลิดเพลินมาก นี่เราบางอันเราก็จะได้เขียนไว้สีเหลืองก็สวยนะคะแม้ว่าจะเป็นสีเหลืองแต่ไม่ธรรมดานะคะดูกลีบน้องนะคะ นี่สีชมพูก็สวย สวยคนละแบบนะคะจะมีให้เลือกได้หลากหลาย นะคะ นี่นะคะ นี่นะ อันนี้ก็ ดอกจะ บานๆดอกใหญ่กว่า ต้นค่ะเนี่ยนะคะ สีส้ม นะคะสีส้มสวยๆนะคะใครสนใจนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักถามนะคะ ใน Facebook ชื่อเฟื่องฟ้าดวงอาจพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะเป็นภาษาไทย นะคะหรือเพจสวนทองแสนแอนอิงอรุณแคคตัสก็ได้นะคะ มีให้สอบถามนะแอดมินก็ มีหลายคนนะคะในเพจ สวนทองแสนแต่ถ้าทักส่วนตัวมาก็ เฟื่องฟ้าดวงอาจเป็นภาษาไทยนะคะภาษาไทย นะคะเราจะมาวัดให้เลยค่ะวัดให้ดูเห็นเลยนะคะ ว่าต้นไหนดอกสีอะไร พูดคุยกันได้นะคะ ราคานี้เราพูดคุยกันได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณ นี้นะคะ ผ่านมา สีหวานๆกันเลยทีเดียวนี่ ไม่ไปไหนเลย อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น อิชินอฟ เดี๋ยวเราจะไปดูตรง อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่นะคะไป เร็วนิดนึง อันนี้จะเป็นชูแมนจะบานตอนบ่ายๆนะคะ แล้วก็ถัดมานี่อันนี้รีบูเทียเช่นเดียวกันก็จะบานช่วงสายๆหน่อยนะคะ รีบูเทีย นะคะ อันนี้ก็รีบูเทียดอกสีขาว นะคะ ต่อไปก็จะมีขนแกะ ขนแกะโบราณ เนาะ ขนแมวขนแกะโบราณนี่นะคะกำลังบาน อันนี้ไม่แพงนะคะราคาไม่แรง อันนี้จะขายที่50 บาท ได้ นี่นะคะ มาถัดมานะคะก็จะเป็นขนนกนี่ขนนกขาว ขนนกชมพูเอ้ยขนนกเหลืองดอกชมพูก็มี นี่ถัดมาเลยนะคะนี่ ดอกใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนี่ หน่อย หัวใหญ่ๆนะคะนี่ ดอกใหญ่ๆนี่ต้นนี้ นานมากนะคะหลายปีแล้วติดฝักแล้วด้วยนะคะนี่ก็จะมี กลีบแบบ หยิกหยิกบิดบิดนี่นะคะกอนี่นะคะสวย สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะอันนี้นะคะกลีบจะ บิดบิดนะคะ เมื่อก่อนจะนิยมมากกลีบบิดค่ะ นี่ก็จะเป็น สีชมพู หวานหวานเนี่ยหวานจนน้ำดูน้องผึ้งสิจ้า ดูจ้าตีจนกระจุยหมดจ้านี่นะคะ ทุกดอกค่ะโดนหมดค่ะ การันตีความหอมอันนี้ก็สวยนะคะสีส้มก็สวยนะคะโลเบเวีย อันนี้สีส้มนี้ดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่กว่าต้นเยอะเลยค่ะหนัก แบบนี้ค่ะอันนี้ดอก ก็ธรรมดาแต่อันเนี้ยดอกใหญ่ สีส้มนี่ดอกใหญ่มาก ถัดมาก็เป็นสีส้มอีกนะคะอันนี้เป็นไม้ชำหน่อ อันนี้เป็นไม้เมล็ด นี่นะสีชมพูนี่ก็เป็นไม้เมล็ดนะคะ นี่นะคะ เวีย นี่ก็เป็นไม้เมล็ดเช่นเดียวกัน ดอกใหญ่เวอร์ หัวก็สวยนะจ๊ะเนี่ยดูนะ อันนี้ดอกสีเหลืองก็เป็นไม้เมล็ด ดอกสีเหลือง ก็เป็นไม้เมล็ดแบบโบราณโบราณนะ แล้วก็จะมี อันนี้ดอกสีแดงจ้าแดง แดงแบบจี๊ดจ๊าดใจมากนี่ หัวก็สวยนี่กำลังมีตุ่มดอกด้วย จะบานต่อไปในอนาคต นี่แล้วก็มีดอกสี ออกชมพูเอ๊ะโอโรส ไหม สีแปลกๆอันนี้ สวย สวยไปอีกแบบอันนี้ก็คือ ไม้เมล็ดอีกเช่นเดียวกันนะคะนี่มีตุ่มดอกเหมือนกันมีหน่อด้วย อันนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ น่าจะเป็นลูก L19 นะคะอันนี้ก็จะเป็น สีชมพู แดงๆชมพูเข้มๆอันนี้ก็สวยค่ะไม้เมล็ด นี่นะคะ นี่ค่ะ อยู่ด้วยกันกับกออีกกอหนึ่งไม่รู้สีอะไรอันนี้ก็กำลังมีตุ่มดอกอีกเหมือนกัน นี่ยิ่งสวยไปใหญ่เลยค่ะนี่ดูนะคะ สวยมากนี่เกสรฟูๆเมื่อก่อนนี้ขายดีมาก นี่ค่ะตอนนี้ก็ ไม่มี ให้ขายเลยค่ะ จำไม่ได้แบบแอดมินก็เอาวางไปทั่วเลย นี่อันนี้ก็ติดตุ่มดอกอีกเหมือนกันนี่สวยมากๆเลยนะคะ นี่ มีหน่อแล้วด้วยอันนี้สีเหลืองธรรมดา อันนี้ก็ สีออก ชมพู นี่นะ ไม่ได้ชอบเป็นกรณีพิเศษนะคะสีชมพูแต่ว่าเนื่องจากว่า เมื่อก่อนนั้นน่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นดอกสีชมพูสี ส้ม นะคะต้นแม่พันธุ์ที่ซื้อมาจากเป็นไม้นอกแต่ว่าดอกใหญ่ ที่ความชอบคือ248ที่ สวยมากๆแล้วก็โลมาอะไรพวกนี้นะคะ Sleeping Beauty ก็จะเป็นสีออกส้มๆพาราเมาส์ประมาณนี้นะคะ พาราเมาส์จะเป็นออกสีส้มๆนี่นะคะ ความสวยของน้องคือขึ้นอยู่กับอะไรนะกลีบนะคะ ลำต้นอะไรเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าน้องมีดอกแล้วอ่ะน้องก็ จะติดตุ่มดอก ตามมาเรื่อยๆนี่นะคะ สวยๆหวานๆงานก็ไส้เขียวๆนะ นี่เลยค่ะ นี่ สวยตรงนี้ละสายตาไม่ได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ใครที่ผ่านมาทางตลาดโรงเกลือนะคะแวะทักถามกันได้นะคะ ที่อิงอรุณแคคตัสนะคะอยู่ที่หมู่บ้านเปรมกมลหมู่ที่6ตำบลเมืองไผ่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะพบ กันได้นะคะมาทักถามกันได้นะคะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะพูดคุยกัน ได้นะคะ เราเปิดทุกวันนะคะสวนเรานะคะ มีหลากหลายนะคะ ไม่ใช่มีแค่ที่ลงใน YouTube นะคะ มันจะมี เยอะมากนะคะ หลายหลายแต่ว่า เนื่องจากว่าแอดมินก็ มีงานประจำก็จะไม่ค่อยได้มี เวลาไปถ่ายทำเท่าไหร่นะคะแล้วก็อีกโรงเรือนก็จะอยู่ไกล นะคะนิดนึงนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ